สวัสดีครับผมเงินเซลล์ผู้จริงใจคนเดิมครับเรามาเจอกับ รุ่นนี้เลยครับ เอ็กซ์ แอล Plus ยกสูงนะครับมาดูนะครับว่าผมแต่งอะไรให้กับลูกค้าไปบ้างนะครับ กับแคมเปญ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทครับ มาดูกันนะครับว่าผมแต่งอะไรให้กับลูกค้าบ้างนะครับ จุดแรกเลยนะครับก็คือตัวกระจังหน้านะครับเป็นตัวหนังสือสีแดงตัดสีดำนะครับทำให้มีมิติมากขึ้นนะครับพร้อมกับไฟหลอดสีส้มสามดวงข้างบนนี้นะครับกระจังหน้าก็จะมีมิติมากขึ้นนะครับผมรวมทั้ง ครอบไฟหน้าที่เป็น Ranger นะครับ พอเราติดเข้าไปแล้วก็จะทำให้มีมิติมากขึ้นครับผมยังไม่พอนะครับของแถมที่เราให้กับลูกค้านะครับสคุป ฝากระโปรงหน้านะครับตราม้าสีแดงทำให้โดดเด่น ใน การติดตั้ง อุปกรณ์ชุดนี้ด้วยครับผมยังไม่พอนะครับชุดแต่งที่เราให้กับลูกค้านะครับรวมทั้งคิ้วล้อนะครับขนาดหกนิ้ว หมดสีเงิน ชุดนี้นะครับจะแต่งรับกับ ล้อ ออฟโรดชุดนี้เลยครับ ล้อที่เราให้กับลูกค้านะครับก็ยังเป็นลายดอกไม้ขอบสิบหก ยางออฟโรด สวยงามมากครับผม และที่สำคัญนะครับ ด้านข้างของตัวรถนี้เราติดสติกเกอร์ให้กับลูกค้าด้วยที่คำว่า Ranger นะครับหรือลูกค้าต้องการ ลายอื่นๆเราก็มีให้ครับผม มาพร้อมกับราวหลังคาเราติดตั้งเพิ่มเติมให้กับลูกค้านะครับผมคิ้วกันศาสตร์เราก็ติดตั้งให้กับลูกค้าเพิ่มเติมเข้ามาอีกครับ ที่สำคัญนะครับ roll bar ชุดนี้นะครับเราติดตั้งเพิ่มเติมให้กับลูกค้าด้วยครับผม มาพร้อมกับกันชนท้ายจริงๆแล้วนะครับถ้ารุ่นนี้มาจากโรงงานจะไม่มีกันชนเหล็กให้เลยนะครับเราติดตั้งเพิ่มเติมให้กับลูกค้าเลยครับผม ทั้งหมดที่ผมพูดมานะครับ ออกรถเพียง สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นครับย้ำนะครับ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทครับ